หัวใจเจ้าเด้ออีลา หาก คำว่าสู่มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนาน ขาวแจ้งแจ้งนะครับอีกประมาณหนึ่งว่าจะยกของเขานะครับได้ฝ่าขาวแจ้งแจ้งสองร้อยเก้าสิบพันไป
ที่เห็นกำลังขึ้นฐานอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นทีมงานทรัพย์สุวรรณครับ เมื่อนี้ได้มาทำการจุดนะครับ ในประเพณีบุญบั้งไฟ เทศบาลโคกจานครับ ทีมงานทรัพย์สุวรรณนะครับเมื่อนี้ขึ้นสู่ฐานเปิดตกแต่งให้เรียบร้อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สิได้น้อยหรือได้หลายโปรดติดตามไปพร้อมๆกันครับ ทีมงานทรัพย์สุวรรณครับ ขอให้มันหมานนะครับ ทีมงานทรัพย์สุวรรณครับ
เขียวโบกสวรรค์คอยทีมงาน ทรัพย์สุวรรณขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไป การเดินไป ไปลูกไป ที่นี่เลยสปีดโตเข่าหลังไม่ไป การเดินทางถือว่า เยี่ยมมากๆ คือตัวและฝ่าลงพื้นเดียวนะครับควรติดจางๆ เป็นประโยคประหมุนได้ท่านขวางท่าเดียวนะครับ เบิ่งกันไปดุนกันไปเคลื่อนตัวในฝ่าพื้นเดียว ทั้งฝ่าขาวไล่ๆนะครับประมาณสักสองสามบ้าหัวด้านขวาหางด้านซ้าย ทั้งฝ่าขาวไล่ๆนะครับประมาณสักสองสามบ้า หางดี เบิ่งกันไปดุนกันไป ควรจะติดมาตลอดนะท่านควรติดมาตลอดควรติดโปรยปลาย ด้านขวา ฝ่าขาวไล่ๆจะโยกกลับมาด้านซ้ายของฝ่าขาวไล่ๆที่โลโตนะครับ จะเข่าหลังเมฆมาล่อท่าน เอาเกิดตัวเขาหลังเมฆไป ตัวใหญ่ ลังได้ร้อยหกสิบ เคลื่อนตัวเขาหลังเมฆนะครับ ร้อยแปดสิบพันไป
น้ำโต้เป็นยังไงน้ำโต้
การเขาเมฆนั้นวางหางแล้วนะครับเป็นไฟที่โยกบ่หมุนนะครับคงเป็นไฟที่ขวางตาเดียว ออกมาเร็วนะครับใต้ฝ่าขาวสองร้อยกับสิบคะแนนผ่านไป ขาวไล่ๆบางๆตำแหน่งหางเบียดด้านซ้าย
น้ำโต้ได้ปะน้ำโต้น้ำโต้
แต่ตัวในฝ่าพื้นเดียวตลอดนะครับ สองร้อยสามสิบผ่านไป เอาตาเปากะชัดเจนหลายคนแล้วเบิ่งน้ำกันดูน้ำกันเพื่อความสบายใจนะครับ วันเปิดเพชรออกมาอีก เบิ่งกันไปเรื่อยๆอย่างนั้นว่าแพ้อย่างนั้นว่าชนะนะครับ สองร้อยห้าสิบผ่านไป เกิดตอนนี้ฝากเอาเปิดนะครับเบิ่งขาวไล่ๆนะครับก็ได้น้อยเบียดด้านซ้าย เอาอีกร้อยนึงนะดูนะว่าบาทนี่
ได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้ว
หัก หัวใจเจ้าเด้ออีลา หัก คำว่าสู่มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องมือนาน ขาวแจ้งแจ้งนะครับอีกประมาณหนึ่งว่าจะยกของเขานะครับด้วยฝ่าขาวแจ้งแจ้งสองร้อยเก้าสิบพันไป ไอ้ คงบ่มีมือนี้ ก็ตัวในฝ่าขาวแจ้งแจ้งนะครับกลับมาตัวนี้ใส่หัวเป็นตัวโยกตีไปวงแก็บแก้ เบิ่งกันไปดุนกันไปนะครับ ฝ่าเท่าในไล่สามร้อยสิบคะแนนผ่านไป
สามร้อยเก้าสิบผ่าน
เบิ่งกันไปเรื่อยๆเบิ่งกันไปดุนกันไปเพื่อความสบายใจ มากหน่อยสำหรับโปรดติดตามสามร้อยยี่สิบผ่านไป ลง อ่ะเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ สามร้อยสามสิบผ่านไป ตรงนั้นแล้วท่านเบียดด้านใต้โอ้ยยังมาไกลไม่ก็สะดุด สัญญาณขึ้นดีเด้อทางเครื่องเสียง เบิ่งแล้วครับอยากเห็นฝ่าขาวจะแจ้งเซฟจุ่มปุ่มคือพระยิ่งร้อนหงายนั่นท่านขาวจะแจ้งเคลื่อนโตเข้าไป สามร้อยห้าสิบเข้าไป อ่าห้าสิบผ่านแล้ว หกสิบมันสบายมาก สามร้อยหกสิบผ่านไป อ่ากินก่อนบัง เดินกันไปเรื่อยๆ ทางทีมงานทรัพย์สุวรรณ เพ่งผ่าขาวเพ่งผ่าพระเป็นสิเป็นท่านะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับคอยอยู่คอยลดระดับตามลงมา สามร้อยแปดสิบห้า